พวกเจ้าสามคนเป็นใครมาจากไหน พวกเราเป็นผู้ลี้ภัยมาจากเมืองเยือกแข็งเจ้าค่ะ เมืองเยือกแข็งอยู่ห่างจากที่นี่ตั้งหลายร้อยกิโลเมตร พวกเจ้ามาที่นี่ได้ยังไง พวกเราถูกกลุ่มนักล่าจับตัวมาเจ้าค่ะ แต่เมื่อคืนพวกเราฉวยโอกาสหนีออกมาจากค่ายของพวกมันได้ ในค่ายนั่นยังมีผู้ลี้ภัยคนอื่นอยู่อีกไหม มีแน่นอนเจ้าค่ะ ทั้งพ่อและน้องชายของฉันก็ยังติดอยู่ในนั้น ถ้าเป็นไปได้ท่านลอร์ดโปรดไปช่วยพวกเขาด้วยเถิดเจ้าค่ะ พวกนักล่ามีกันกี่คน แล้วพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน มีประมาณ 20 คนเจ้าค่ะ ส่วนใหญ่ฝีมือไม่ได้เรื่อง สู้แม่นางมนุษย์งูท่านนี้ไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ จะมีก็แต่หัวหน้าสองคนนั่นแหละที่ฝีมือแข็งแกร่งเอาเรื่อง ดูเหมือนว่าพวกนักล่าจะมีฝีมือไม่เท่าไหร่ งั้นเราไปดูรังพวกมันหน่อยดีกว่า ถึงจะเป็นค่ายโจร แต่มันก็น่าจะมีสมบัติให้เก็บมาบ้างแหละนะ จริงสิ เจ้าชื่ออะไร ข้าชื่อจัสมินเจ้าค่ะ ข้าชื่อแซฟไฟร์เจ้าค่ะ ตกลง ตอนนี้พวกเจ้าสามารถทำงานในอาณาเขตของฉันก่อนก็ได้ ส่วนฉันจะออกไปดูพวกนักล่าสักหน่อย ฉันหวังว่าจะได้เจอครอบครัวของพวกเจ้านะ พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ขอบคุณนะท่านลอร์ด มู่เฉีย สวมเกราะนี่สิ แล้วก็ใส่อันนี้ด้วย เรียน skill อัศวินครบแล้วหรือยัง งั้นฉันควรจะอัญเชิญแอนดรูผู้พิทักษ์ดรูอิดระดับ elite level 5ออกมาเลยไหม อัญเชิญ ข้าได้พบท่านแล้วท่านลอร์ด ความจงรักภักดีต่ำมากเลยแฮะ สงสัยต้องใช้วิธีซื้อใจกันหน่อยแล้ว แอนดรู ในฐานะข้ารับใช้ของข้า เจ้าจะได้รับพรศักดิ์สิทธิ์จากข้า บัดนี้ข้าขอมอบพลังให้แก่เจ้า รับทราบนายท่าน โอ้ ท่านลอร์ด นี่มันเวทมนต์อะไรกัน สรรพคุณของมันช่างทรงพลังนัก และดูเหมือนมันจะไม่มีวันเสื่อมสลายไปเลย มู่เฉีย ใช้ skill ที่เพิ่งเรียนมาด้วย ตกลง ท่านลอร์ด พลังของท่านช่างหาใครเปรียบมิได้ มีเพียงผู้ที่ภักดีต่อข้าเท่านั้นที่จะได้รับพรวิเศษเช่นนี้ ข้าขอภักดีต่อท่านลอร์ดตลอดไป ความจงรักภักดีของข้ารับใช้แอนดรูเพิ่มขึ้นเป็น 74 แต้ม เฮ้อ ดูเหมือนว่าการบีบบังคับกับการหลอกล่อจะยังใช้ได้ผลเสมอสินะ
นายท่าน ข้าได้ยินจากอีโลนาว่าท่านจะบุกโจมตีค่ายนักล่า ถูกต้อง แล้วเจ้ามีแผนการอะไรบ้างไหม ข้าได้พบตำแหน่งที่ตั้งแล้ว โปรดให้ข้านำทางเถิดขอรับ จริงสิ ปกตินักรบไม่ค่อยฉลาดไม่ใช่หรอ ทำไมเจ้าฉลาดจัง <laughs> ข้าก็แค่สนใจเรื่องการต่อสู้เป็นพิเศษนะครับ เป้าหมาย ค่ายนักล่า ไปกันเลย นายท่าน นั่นคือหน่วยลาดตระเวนของพวกนักล่า ค่ายของพวกมันอยู่หลังเนินดินนั่นเอง มีผู้บุกรุก มีผู้บุกรุก รีบส่งสัญญาณเตือนภัย กำจัดผู้บุกรุก เลเวล 4 กับเลเวล 5 งั้นเหรอ ทำไมมันอ่อนแอจังวะ อัดสัม จัดการพวกมันซะ ตามประสงค์ขอรับ สัมสังหารนักล่าเลเวล 4 และนักล่าเลเวล 5 ได้รับ EXP 100 แต้ม สมาชิกปาร์ตี้มู่เสือ เฉาซิน และผู้ติดตามลิโอนาและแอนดรู ได้รับค่าประสบการณ์ 50 แต้ม เฉาซิน ฉันอัพเป็นเลเวล 3 แล้ว ดีมาก เดี๋ยวเธอต้องเข้าร่วมการต่อสู้แล้วนะ จะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มอีก เข้าใจแล้ว ไปกันเถอะ พวกเจ้าไปก่อน ไปกวาดล้างค่ายพวกมันให้เรียบร้อย นั่นหัวหน้าพวกมันงั้นเหรอ ระดมยิงใส่ไอ้ตัวหัวหน้านั่นเลย อ่อนแอเกินไป เหมือนโดนสะกิดเลยเว้ย นายท่าน ระวังตัวด้วย อยู่ไกลๆข้าเข้าไว้ สายฟ้าน้ำแข็ง ช่วยด้วย หลินตง โจมตีจากด้านข้างสิเว้ย เพลงดาบแสงศักดิ์สิทธิ์ ไม่ไหวแล้ว พวกเราสู้มันไม่ได้เลย
ท่านลอร์ด ให้ข้าไปฆ่าไอ้หน่วยสอดแนมนั่นไหม จะได้กันไม่ให้มันไปตามพวกมาเพิ่ม
ไม่ต้อง ข้าต้องการค่าประสบการณ์เพิ่มอยู่ดี ให้มันไปตามมาเยอะๆเลย การต่อสู้นี่น่าเบื่อจริงๆ บ้าชิบ มันกำลังฆ่าคนของข้าอยู่นะเว้ย เลเวล 13 ไอ้หัวหน้าหน่วยนี่เลเวลไม่น้อยเลยแฮะ ถ้าผู้เล่นทั่วไปมาเจอก็คงเกิดปัญหาใหญ่แน่ พี่น้องทั้งหลาย ลุยมันเลย อัดสำโอกาสที่นายจะได้แสดงฝีมือมาถึงแล้ว เข้าใจแล้ว ลุย แอนดรู นายคอยจัดการพวกที่พยายามหลบหนี เข้าใจไหม ขอรับ เฮ้ เพลงดาบของแกมันงุ่มง่ามสิ้นดี ให้ข้าสอนให้เอาไหมล่ะ หัวหน้า หัวหน้าถูกฆ่าแล้ว ไป ไป ไปหนีเร็ว เจ้าหนู คิดว่าจะหนีรอดไปได้เหรอ พลังหมีคำราม สังหารหัวหน้าค่ายสำเร็จ จากการคำนวณระดับของท่าน การจู่โจมครั้งนี้ถูกตัดสินว่ามีความยากระดับสูงสุด รางวัลพิเศษ ม้วนคัมภีร์อัญเชิญนักล่าไร้เงาระดับสีฟ้า 1 อัน เมื่อเทียบกับเลเวลของข้าแล้ว นี่มันกำไรมหาศาลชัดๆ